รีวิวผล Shadow หรือผลเงานะครับของโมเลียนะจะมี skill อะไรบ้างไปดูกันครับแต่ก่อนไปดูนะครับเห็นเสื้อกางเกงที่พี่ใส่อยู่ไหมเป็นเสื้อ clan พี่เองนะครับเสื้อตัวนี้35 Robux แล้วกางเกง20 Robux นะครับสามารถซื้อได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เลยนะครับถ้าใครซื้อแล้วเอามาใส่แล้วก็ใส่ไปโชว์พี่ที่เซิร์ฟเวอร์พี่ได้นะครับแล้วพี่ก็จะรับเข้า clan ได้นะครับประมาณนี้นะครับก่อนไปชมผลเงานะครับฝากกดถูกใจและฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคพร้อมแล้วไปดู skill ผลเงาเลยครับผล Shadow นะครับมีทั้งหมด5 skill นะครับทุกคนเห็นหลอดสีฟ้าสีน้ำเงินข้างบนนี่ไหมครับอันนี้เป็นเกจที่จะทำให้ skill ulti หรือ skill V ของผลเงาโคตรแรงนะครับโอเคเราไปดู skill แรกกันเลยครับ skill แรกนะครับใช้ได้ตั้งแต่เวล1นะครับเราจะกดตัว Z ค้างนะครับปุ๊บเราจะกลายเป็นก้อนเงาดำๆนะครับแล้วก็สามารถเลือกทิศทางและพุ่งไปหาศัตรูได้ครับแบบนี้นะ วึบ เป้าหมายเดี่ยว damage 3,000 เท่าไหร่ 3,350 ใช่ไหมประมาณนั้นใช้ดูอีกทีเผื่อใครดูไม่ทัน skill นี้สามารถบังคับทิศทางได้ด้วยนะครับแต่จะบังคับยากหน่อยนะอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนเฉยเลย <laughs> โอเคโอเคเป็น skill เป้าหมายเดี่ยวที่ damage ใช้ได้นะครับต่อไปนะครับ skill ตัว X นะครับกดค้างนะครับปึ๊บเราจะชาร์จพลังนะครับปล่อยไปปุ้ง โดนหลายฮิตนะ skill นี้ 4,300 นะครับแรงมากคือผลเงาเนี่ยครับเป็นผล PVP ครับเน้น skill เดี่ยวนะครับเรามาดู skill ต่อไปนะครับ skill ที่3นะครับ skill นี้เป็น skill บินด้วย skill นี้กดตัว F ค้างนะครับ เราจะกลายเป็นเงานะครับแล้วจะมีค้างคาวเงาออกมาโจมตี แล้วมันตีไม่โดนด้วยนะอันเนี้ยคือมันตีเราไม่โดนนอกจากใช้ skill นะแต่ skill นี้ข้อเสียคือมีจำกัดเวลานะครับอยู่ได้ประมาณพักหนึ่งนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวใช้ดูอีกทีนะครับ skill นี้ cooldown ไวด้วยนะครับเนี่ยดูนะจุ๊บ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 กัดไปดิกัดไปเรื่อยดิเดี๋ยว damage ดู damage ดู damage เท่าไหร่ damage เท่าไหร่ damage เท่าไหร่ หมื่นกว่า damage หมื่นกว่าโคตรแรงนะครับแต่มันเป็นการต่อได้เรื่อยนะโดนขัดได้เมื่อเราโดน skill นะครับแต่ตีธรรมดาไม่ตีไม่โดนต่อไปนะ skill ตัว C นะครับ skill นี้ความสามารถพิเศษคือดูดเลือดได้นะเป็น skill เป้าหมายเดียวเดี๋ยวผมให้มอนตีกันอ่ะดูนะเลือดผมลดละนี่เลือดผมลดละผมกดตัว C นะครับ ชาร์จต่อย ปุ๊บ ดูดเลือดมา 2,700 นะครับ 2,000 แล้วก็7นะไม่ใช่700นะ skill เป้าหมายเดียว3 skill แล้วและ skill หมู่1 skill ก็คือ skill ตัว F เมื่อกี้ต่อไปนะครับที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่ามันมีเกจหลอดสีฟ้าข้างบนอยู่นะครับมันเอาไว้ใช้กับ ulti เนี่ยนะฮะแล้วเรากดตัว V ค้างนะครับปั๊บเราจะกลายเป็นเงาดำๆ ดูดิ แม่งออกไม่ได้มันอยู่ในนี้แล้วมันออกไม่ได้เราใช้ combo กับตัว F นะ ดูดิ ไอ้เชี่ยเราใช้ combo กับตัว F อะ เกือบ 50,000 นี่ผมใช้ช้าได้ถ้าใช้เร็วกว่านี้ 50,000 60,000 นะครับโคตรโหดผลเงาเป็นผล PVP ที่โคตรโหดนะครับเน้น PVP เลยครับผลนี้เพราะมี skill เป้าหมายเดียว3 skill แล้วก็มี skill ดูดเลือด1 skill นะครับผลเงานะครับถ้าเกจเต็มนะครับตัวเราจะมีออร่าแบบนี้แล้วออร่ามีระดับด้วยนะครับตอนไม่มีเกจนะครับออร่าจะไม่มีแต่พอมีเกจขึ้นมาหน่อยหนึ่งออร่าก็จะเริ่มเข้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 มจนเป็นแบบนี้นะครับโคตรเท่เป็นผลที่เอฟเฟกต์โคตรเท่นะครับเดี๋ยวผมทวน skill ให้ดูอีกทีนึงนะครับ skill แรกนะครับตัว Z นะครับเข้าไปสิงเป็นเงาแล้วก็โจมตีจากด้านล่าง เตะอะ skill 2นะครับปล่อยพลังเงาไป skill นี้แรง 4,350 นะ skill นี้ต่อไปนะครับ skill บิน บินไล่ค้างคาวจิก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 จนตายอ่ะผมบอกเลยว่าจิกจนตาย เลือดแค่นี้มีไม่พอหรอกตายก่อน <laughs> หมื่นกว่านะครับต่อไปนะครับ skill ดูดเลือดนะครับ เข้าไปปื๊ดดูดเลือด 2,000 นะครับ และ skill ulti นะครับเป็น skill หมู่ที่โคตรโหดเมื่อมีเกจนะครับปื๊บ แล้วใช้ combo กับ skill F นะครับ ดูดิ ดูดิ โอ้โหโอ้โห damage ขึ้นรัวๆโอ้โห ผมลองใช้ผลเงา PVP แล้วเพ่งผมชนะเด็กที่แบบเล่นมาตั้งนานแล้วด้วย <laughs> เด็กไม่งงเลยไม่พี่โหดจังวะเปล่าหรอกผลไม่โกงครับ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย